ล่าสุดวันนี้นะคะ พบผู้ป่วยต้องสงสัยรายใหม่ติดเชื้อแอนแทรกที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายนี้พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ชำแหละเนื้อวัว แล้วนำเนื้อเหล่านั้นมาทำลาบดิบกินกันกับเพื่อน หลังจากนั้น สอง วัน เริ่มมีตุ่มคันที่บริเวณหลัง ลามมาบริเวณท้อง แขนแล้วก็ไหล่ เมื่อวานนี้ผู้ป่วยรายนี้ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว ตุ่มแผลเหล่านั้นนะคะ เริ่มตกสะเก็ดเป็นสีดำ แล้วก็ผลตรวจเบื้องต้นเนี่ยให้ผลที่เป็นบวก จะเห็นว่าช่วงนี้ในประเทศไทยเริ่มมีการแพร่ระบาดของเชื้อแอนแทรกมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะจังหวัดไหนที่มีข่าวพบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อตัวนี้ อยากจะเน้นย้ำนะคะ ใครที่ต้องทำอาหารสัมผัสกับเนื้อวัวดิบ เนื้อควายดิบอยู่เป็นประจำ ให้สวมถุงมือป้องกันไว้นะคะ ช่วงนี้งดการทานอาหารสุกๆดิบๆออกไปก่อน เป็นการทานแบบปรุงสุกก็จะปลอดภัยที่สุด และก็บริเวณไหนที่พบว่ามีวัวควายตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เหล่านั้นเอง ห้ามนำสัตว์เหล่านั้นมาทำอาหารนะคะ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาทำลาย เพื่อเป็นการช่วยลดโอกาสในการแพร่กระจายของเชื้อโรค